สวัสดีครับ อยู่ผมหนึ่งวิฟิวเช่นเคย เป็นไงบ้างครับพี่ๆสบายดีกันหรือเปล่านะครับวันนี้ผมมีโปรแกรมดีๆมาให้พวกพี่สองคู่เช่นเคย ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้นะครับผมหยิบยกมาเป็นยูโรปาลีกในที่ 2สำหรับคู่แรกวันนี้จะเป็นอินเวสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชัคตาร์โดเนตซึ่งข้อสอบวันนี้นะครับอยู่ที่ทีมเยือนอย่างชัคตาร์โดเนตต้องเอาชนะอย่างน้อย 2 ข้อสอบ ส่วนผลงานในเลกแรกครับชัคตาร์โดเนตก็สามารถเอาชนะในบ้านของตัวเองมาได้6-0ถือว่าทำอินเวสนั้นชักเลยนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับเป็นการไปเยือนแต่ผมคิดว่านะครับข้อสอบวันนี้นะครับชัคตาร์โดเนตสอบผ่านแน่นอนไม่ต้องคิดเยอะจริงๆครับพี่ๆถ้าใครชอบนะครับตามผมมาได้เลยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะคู่นี้เพราะว่าชัคตาร์โดเนตนะครับด้วยชื่อชั้นและผลงานและผู้เล่นของพวกเขานะครับโดดเด่นและเหนือกว่าอินเวสอย่างชัดเจน ถึงแม้อินเวสนะครับวันนี้จะเล่นในบ้านแต่ผมเชื่อว่าได้ชักคาบ้านอย่างแน่นอนส่วนคู่ที่2เป็นด้านของฮักเคนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตักเตอร์นาวาซึ่งข้อสอบวันนี้นะครับอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างฮักเคนต้องเอาชนะอย่างน้อย1ข้อสอบ ส่วนผลงานในเลกแรกนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าฮักเคนนะครับไปเยือนนะครับสามารถเอาชนะมาได้ 1-0 ซึ่งวันนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะพวกเขาเล่นในบ้านนะครับด้วยประสิทธิภาพเกมรุกเกมรับที่ดีกว่า ซึ่งวันนี้นะครับผมคิดว่าโดยข้อสอบที่เปิดมาวันนี้นะครับไม่ต้องคิดเยอะ มั่นใจฮักเคนสอบผ่านแน่นอนนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านได้ดีมากๆก็จบไปแล้วนะครับ2คู่วันนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากได้มากกว่านี้นะครับก็เจอได้ที่สมาคมทางไปสมาคมอยู่ที่หน้าช่องของผมสำหรับวันนี้นะครับขอให้พวกพี่ดูบอลอย่างมีความสุขเล่นบอลอย่างมีสติสวัสดีครับ